นี่เรามาดูช้างท้องครับอันนี้ อันนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เชือกนี้นี่ขี่ลงน้ำได้ครับ เล่นอันนี้ เคยเล่นน้ำทะเลครับ ไม่รู้ไพบูลย์เคยเล่นหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ผมเด็กอยู่ตอนนั้น แต่ว่าลำพูนเคยเล่นน้ำทะเลนะ ไปเล่นน้ำทะเล น้ำทะเลฉันก็เล่นมาแล้ว เนี่ยว่า เทบอกจิ๊บจิ๊บน้ำทะเล หิวน้ำ นี่ไง ง่ายไหม โอ้แมลงวีเยอะผมต้องใส่หมวกนี้นะ ขึ้นหัวขึ้นนี่หมดละ บัวบัว เอ็งนี่ อี เดินผ่านไม่ได้ลูก แต่อยู่กับเขามา20 กว่าปีแหละมาเห็นตอนที่เขามาอยู่ด้วยนี่แหละ ที่เขาตกมันตลอด แต่ก่อนไม่เคยเห็นเห็นนานๆครั้ง เห็นไพบูลย์ก็นานๆครั้ง ต้องขอถือหัวเด้อ โดนมาแล้วนะปัง ปอตัวโตบ้างอ่ะลงช้างตัวโต
นะครับ
ตัวโตอยู่ เท่าไอเสกอะใครเองกับไอเสกใครสูงกว่า โตป่ะ
โอ้
เท่ากัน
ซ้ำๆกันครับพอดี
เท่ากัน ชอบลายเผือกนางมาก น่าสวยนะ ลายเผือกนางแถวคอปลายหัว สวยดี น้องเลี้ยงช้างดีนะ เอาใจใส่ช้างตัวเองดี อืม อืมเนอะกินน้ำ เดี๋ยวกินแล้วก็งวงตกด้วย พักงวงพักงวง ดูตัวอะไรเนี่ย อืม
คือน้ำคือยังอยู่น้ำเขาใส่คลอรีนได้
มี
กินมันเลย
บ่ได้ใส่ มันน้ำจากอันนี้ จาก น้ำซี่ อันนี้ก็ขวดโตนะ แต่โตไม่เท่า เจ๊ไพนะ ก็ จับนมอีกแล้วดูเห็นไหมจับปลายนม อืม รีบออกมาเด้อ ลูกชายเจ้า อืม ดู ทำ อืม เผือก ไอ้ตรงเผือกๆไม่รู้ว่าแต่ก่อนเผือกขนาดนี้ไหม จำไม่ได้ เอวยาวมากนะ อู้ทำไมนมใหญ่วะ เอลนางยาวมากนะช้างนี่ ตัวยาว สมส่วนนะครับเป็นช้าง เชือกหนึ่งที่สมส่วนนะครับ หางก็ยาว เฮ้ยปอ หางเป็นแผลอีกบ่มึงดู
โอ้
ตรงข้างๆอ่ะเป็นแผลบ่ ตรงนั้นแผลบ่
บอกครับมันแห้งไข่แห้งเลยครับ
เป็นเอียงนะ สะเก็ดแพ้บ่
แม่นครับ
เอายามาใส่นะ เอาครีมมาทา
ใกล้หายแล้วครับ
แต่มันสิลาม งวงใหญ่นะครับ งวงใหญ่ หูก็ ใหญ่นะครับ เล็บขาวสวย นี่อะไรนี่หางงอ หางงอ อันนี้หางงอนี่นี่ จะมาไก่นะ อันนี้หางงอ อันนี้หางงอนะครับหางงอ ปลายลิ้นดำ ปลายเฮ้ย มันเป็นจังไหนเฮ้ยสั่งฮะ คือต้องจับขากระแทกฮะ ปลายลิ้นดำตรงนี้ เนี่ยอย่านะ อย่านะ เขาว่าลิ้นการเพดานดำคนนี้พี่น้องเป็นศัพท์ อีสานไม่ศัพท์คนซื้อช้างเขาบอก ลิ้นการเพดานดำ ลิ้นการก็คือลิ้น ปลายลิ้นดำสังเกตดูโนนจะโนนจะปลายลิ้นดำ โบราณว่าขี้ดื้อว่า ขี้ดื้อ อะไรอีกนะดูกัน ก็ไม่มีอะไรนะโนมีแค่นี้แหละ มันจะมีตรงนี้อีกนะที่เป็นหลุมนะครับ คือ ไอเห็นเหมือนฝีคนปะไม่ใช่เหมือนไฝคนอะ แต่ว่าของช้างจะเป็นหลุมอะ ไปอยู่ตรงคอนะครับ ไปอยู่ตรงคอเขาเรียกว่าหลุมผี ประมาณว่า ช้างตัวไหนถ้ามีหลุมผีอะ แบบว่า ต้องมีคนตายอะไรเงี้ยนะ ต้องทำคนตายหรือว่ากินคน กินวิญญาณกินอะไรเงี้ยตามที่เขาเล่ามาแล้วก็ผมก็ ฟังนะ เหมือนคุณตาไปซื้อช้างก็จะบอกว่าไอ้ตัวนี้บ่ซื้อ คุณตาบอกไม่ซื้อเลยสวยขนาดไหนนะ ถ้ามีหลุมผีคุณตาจะไม่เอานะหลุมผีหลุมผี ไม่จำเป็นที่ต้องมีตรงคอนะอยู่ตรงขาก็มีบางตัว คอนม เหมือนกับ ปลายหัวนมจะไปอยู่ตรงคอ จะมีนมเป็นติ่งๆออกมานะ คอนม เรียกว่าตำหนิช้างนะครับ หางคดว่าไป นี่หางงอ หางงอหางงอ แต่หางคดนี่ไม่เป็นไรนะ แต่ก็ยังมีถ้าซีเรียสก็คือหลุมผี เออ แล้วก็อะไรรวงผึ้งที่ชื่นมีอ่ะ ที่ชื่นมีอ่ะเขาเรียกว่ารวงผึ้ง ตรงใต้ท้อง ปกติช้างเนี่ย ใต้ท้องจะเรียบใช่ไหม ของชื่นจะเป็นย้อยๆตรงกลางเขาเรียกว่ารวงผึ้ง อันนั้นก็ไม่รู้ว่าคืออะไร หางขวางคลอง หางขวางคลองก็คือปกติหางช้างมันจะตรงใช่ไหมในตรงอย่างนี้นะ ขวางคลองก็ประมาณว่าอย่างนี้ คือแบบขวางอ่ะ ขวางคลองอ่ะขวางเรื่องเงินเรื่องทองขวางเรื่อง ขวางทุกอย่างแบบว่าประมาณขวางอะไรเงี้ย หากิน ไม่ค่อยขึ้นเลย ก็เปรียบไปแล้วก็เปรียบไป ว่าเป็นไงขอผ่าตกละ ความจริงก็ไม่เกี่ยวนะแล้วแต่คน คิดนะ เรา อยู่ที่เราบางคนก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก แต่จากสถิติมันก็จริงนะฮะบางทีอะความเป็นจริง สถิติแบบว่า ช้างที่ มีตำหนินะ พอขัดปุ๊บเจ๊ก็เล่นดินต่อ เอ๊ะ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  ตำหนิมีอะไรมีเล็บมีเล็บ เล็บคู่เล็บขี้เล็บ17อะไร อยู่ห้ามซื้อขายห้ามอะไร อย่างที่เขาว่ากันนะครับเหมือนควายเผือกใช่ไหม เหมือนพญาควาย ห้ามซื้อขายใช่ไหม เขาก็ว่ากันไป เป็นเคสของ เฒ่าผู้แก่โบราณ โอ้ยตัวนี้มีตำหนิอยู่อย่างหนึ่ง ผมรู้ละ ขนายบอด นะครับ เล็บไม้ขนายบอดนะครับ เล็บไม้ขนายเอกหรือว่า งาข้างเดียวขนายข้างเดียว อันนี้ไม่มีขนายนะไม่มีงาเลย พูดไปก็เหมือนคนนะแม่ ที่โบราณเขาจะมีอะไรตำราคนใช่ไหม คน มียังไงบ้างคนหน้าหงิกคนหน้างอ คอสั้นอะไรก็ว่ากันไป หน้าหงิกหน้างอคอสั้นไป มีจริงๆนะครับมีจริงๆนะ มีคนขัดให้ ฟิน กะเพราไม่มีก็ฟิน สปานะ ไอ้สปา มีคนทำสปาให้ ถ้าพูดถึงความฉลาดเนี่ยลำพูนฉลาดกว่าไพบูลย์เยอะเลยนะ ฉลาดกว่ามากๆฉลาดแบบฉลาดเลยอะ นางฉลาดมากสอนอะไรก็ง่ายนะ ลำพูน แต่นางจะห่วงกินนิดนึง ใช่ปะ เหมือนเคยอุ้มแขกอยู่ดีๆเขา ยื่นกล้วยมาให้จะปล่อยมือลงเลยนะปั้งแขกตก เอาละ มาแล้วโนเลย ซุ่มขี้ดื้อซุ่มตาเหลือก ซุ่มขี้ดื้อ ซุ่มตาเหลือก อย่านะ อย่านะ วันหนึ่งนี่ คงจะได้เอาไม้สวายตีสักทีเลย อันนี้ขี้ดื้อว่าเด็กคนนี้ฮะ ขี้ดื้อว่า กินอย่างเดียว อันนี้เริ่มขาวแล้วนะ เป็นแผล ผมขอจับหน่อยโอ้มันน่าห่วงนะ พอจับงานหน่อยไม่ได้นะเอง ตาเหี่ยวหรือเปล่า ตาอะไร ตา หนีอาบแล้วครับ ขออนุญาตถาม แม่จะช้างน้อยตกมันบอหรือว่าตกมันแต่ช้างโต ตกมันแต่ช้างตัวโตครับ แต่ก็จะเขาจะเรียกว่าตกมันเหมือนกัน มันจะเป็นอารมณ์เหมือน ถ้าเราคิดไม่ออกก็เหมือนแบบ จาระบีอะครับ หรือว่าเป็น ขี้ไข่เราลองถูขี้ไข่เราก็ได้ครับ มันจะเป็นก้อนออกสีเทาๆใช่ไหม นั่นแหละมันจะออกตาม รูนี้นะ นี่ รูตกมัน เขาเรียกว่าตกมันขี้ไก่ ตกมันหญ้า เกิดจากความสมบูรณ์ของน้องช้าง ช้างตัวเมียก็ตกมันได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดุร้ายเหมือนช้างตัวผู้ ช้างตัวผู้ ร้อยละ 99.99 ไม่เอาดีกว่าเอาไปทองคำดีกว่า ร้อยละ 99.6.99 จะมีนิสัยที่ดุร้าย นะครับดุร้าย ถ้าเป็นช้างตัวเมียที่ดุร้ายก็ไม่ใช่จากการตกมันนะ จากนิสัยเลยครับ โอ้ย จากนิสัยเลย มาอยู่ที่เรา บัวก็อีกสัก10 ปีนี่ก็จะตกมันมั้ง อายุ10 11ก็ต้องระวังไว้ครับ เราก็เห็นว่า ถ้ามีอะไรเปียกๆบริเวณนี้นะ ผูกไว้เลย ครับอะไรเปียกๆบริเวณนี้ผูกไว้เลย อุ้ยของบัวนี่น่าจะไหลอย่างนี้นะแม่ดูมันมีทางไหลอยู่เห็นไหม ก็จะไหลลง มาฝั่งนี้ เข้าปาก คุณตาลุนแกพูดคือได้แกว่า มันไหลเข้าปากกันนะ ไหลเข้าปากแล้วก็กิน เลยบ่านะ แกพูดคือเลยบ่า ต่างว่าเลยบ่า แล้ว ตรงบริเวณเขาก็จะไหลตรงปิกาจูด้วยครับ แล้วเราเข้าไปไม่ได้นะ เหมือนเราเยี่ยวลาดขาตัวเองครับ มันก็จะ ยังไงอะแสบๆปะคันๆ ประมาณนั้นแหละ คนก็ตกมันได้นะ ปากเขียวเลยนะปากอะ
นี่ ไอ้มุดอะไรมา
คนก็ตกมันได้ ไอ้เหี้ย
หวังไปมุดอะไรมา ตอบแม่สิ แม่มุดอะไรมาครับ
มี ถ้ากินอุดมสมบูรณ์ก็ตกมันปีละหลายๆครั้ง ถ้าปกติก็ตกมันปีละครั้ง นะ ตกมันปีละครั้งอยู่ขึ้นอยู่กับความ อุดมสมบูรณ์นะครับ ของ การเลี้ยงดู ของช้างด้วยแหละบางตัวก็ อย่างเช่นไทบูเนี่ยอ้วนมากนะ แต่ก็ไม่ค่อยตกมัน ลำพูนน่ะก็กินเท่ากันนะแต่ว่าตกมันทุกวัน แต่วันนี้ด้วยตกน้ำนะวันนี้ โทษตกน้ำไหมวันนี้ เย่โซ่บอกโซ่จะตกน้ำเย่ เรารอดูวัวตกมันนะจะเป็นยังไง ขันหูกัน
กินอะไรมาเนี่ย
เกากัน คันหูไม่รู้เป็นอะไรเอาไม้มาแหย่ก็ไม่หาย ยังกับอะแดปนะนี่คัน เหมือนคนไหมโซ่ คนก็คันหู ช้างก็คันหูเหมือนกัน นี่ โนอย่าคันหูนะลูก ดูเหนียงเลยดูเหนียงเธอดิ เฮ้ยนี่มันเหนียงอะไรนะฮะ เหนียงเนี่ยเหนียงเนี่ย นี่มันเหนียงใช่ไหมเนี่ยยังไม่จับใช่ยังไม่จับ เหนียงเธอเนี่ยขอได้ไหมเนี่ย อ้วน เวทัญญาบอกจะอยู่ถึงบัวทุกวันหรือเปล่า อยู่ถึงครับอีกแค่4 ปี 5 ปีเองใช่ไหมตอนนี้6จะเข้า7แล้วใช่ไหมอีก4 ปีไหม4 ปีนี้ก็เกือบตกมันแล้ว อยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์นะครับบางเชือกก็ตกมัน ตอน13 14บางเชือกก็ตกมันตอน10 ปี ถ้าคนสมัยก่อนนะ เขาบอกจะตกเร็วเลยมันคุมยาก นะฮะยิ่งตกมันช้ายิ่งดี โอเล่ก็บอกเขาตกมัน ก็เข้าจับอะไรได้ครับพอหลังๆมานี่ตกมันเข้าไม่ได้เลยนะนิสัยเปลี่ยน ไอ้นี่ปากม่วงเลยครับดูไอ้ปากเขียว เอ็งไปกินอะไรมา กินอะไรมาทำแตกกินขี้แล้วนะ ไปถอยเพิ่มมาเนี่ย โอเคผมกินข้าวก่อนนะแม่ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ